สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ รีวิวให้ดูเลยรถยังแน่นสต็อกเลยนะ เข้าใหม่เยอะครับ รถที่ขายไปแล้วก็เยอะนะครับ โซนนี้มาใหม่หมดเลยนะครับ ATV ก็มาใหม่ 110i คลิก i มาใหม่ MSX SF SF เหลือ2นะ คันสีเทาดำติดจองครับ คันนี้ 27,500 สองคันนี้ คันนี้ปี 59 31,500 รวมโอน เว็บ 110i มีแต่งมีเดิมมีเยอะอยู่นะครับ ลูกค้าทักมาเยอะ ทั้งขายไปแล้วแล้วก็ยังมีเข้ามาใหม่เยอะนะครับ พวกนี้สไตล์แต่งสไตล์เดิมลูกเดิมลูกแต่งผมมีให้ครบเลยนะครับ นี่โซนแต่งนะเว็บ 110i แต่ง Super Cub 29,500 นี่ ไอ้125คันนั้นลูก 53 23,000 รวมโอนเลยครับ เว็บร้อยตัวเก่า 14,500 15,900 มีเยอะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจยังไงทัก inbox หรือ add ไลน์มาที่เบอร์ 0846005813 ครับ มันตอบไม่ทันครับ มันเยอะแล้วรถมันเข้ามันออกทุกวัน ขออภัยที่ตอบช้าด้วย บางทีมันติดลูกค้าครับ พวกอันนี้ก็ PCX คลิก 125i แล้วก็ ส่วนนี้เป็นสกูปี้เป็นคลิกครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลย สีขาว สีฟ้าขาวคลิก 16,900 ส่วนนี้ 19,500 รวมโอนเลยนะครับ นี่เวฟ 110i สไตล์แต่งสไตล์เดิมผมมีให้ครบเลย นี่เข้ามาใหม่ครับโซนกลางคันนี้ 18,900 ยังไม่รวมโอนบังลมเล็กคันนี้ติดจองแล้ว สีฟ้าคันนั้นก็มาใหม่ครับฟีโน่แล้วก็พวกราคาประหยัดมีเยอะอยู่นะครับ มันเยอะลูกค้าท่านใดแคป หรือทักแชทมาอยากดูรุ่นไหนทักมาแล้วกันนะครับ เบอร์โทร 0846005813 add ไลน์มาได้เลย ทักเบอร์โทรส่วนตัวพวก ATV ก็มีครับ ผมมีตัว 110 ออโต้ตัวนี้ตัวเล็กนะ ตัวนั้นไซส์กลาง คันนี้ 13,500 18,500 แล้วก็ 125 21,500 รีเจน200ก็มี 31,500 นี่จัดไฟแนนซ์นะ ถ้าราคาเงินสดอยู่ที่ 295 รวมโอนเลย แพนทอม 150 อยู่ที่ 27,500 บาทรวมโอน R15 ติดจองคันนี้ แล้วก็ติดพ่วงนี่ 13,900 บาทรวมพ่วงเลยนะ เอกสารครบรถมือเดียวเลยคันนี้ อันนี้ 28,500 อยากให้ลูกค้าแวะมาดูรถทดลองขับก่อนได้มันเยอะครับ ยังไงก็ทักมาสอบถามว่าอยากได้ออโต้ อยากได้เป็นเกียร์ธรรมดาหรือสตาร์ทมือสตาร์ทเท้า ทักมาในไลน์ได้ครับ เบอร์โทรติดต่อ 0846005813 ครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ลูกค้า มันเยอะ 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 ทั้งออกทั้งเข้าเยอะเลย นี่ดู แน่น รถเข้าใหม่ทุกวันนะครับ ยังไงทักมาแล้วกันนะครับ